หลายคนที่ติดตาม Instagram ของ LOOKNAM ก็จะเห็นว่าผม LOOKNAM เนี่ยเด้งอยู่ทุกวันเลยเข้าร้านทำผมหรือเปล่า เปล่าค่ะ LOOKNAM ทำผมเอง อยากรู้ใช่ไหมไปดูกันค่ะ เห็นไหมง่ายนิดเดียวเอง เปลี่ยนผมเสียๆชี้ฟูนะคะ ให้สวยมี volume เด้งโดยไม่ต้องง้อร้านทำผมเลยล่ะค่ะ เราก็สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ เพียงแค่ฝึกนิดนึงนะคะทำให้คุ้นมือชินมือนะคะ แค่นี้ก็จะง่ายเองไม่ว่าจะเป็นทรงไหนนะคะ ก็สามารถทำได้สบายบือเลยค่ะ ส่วนสาวๆที่ผมยาวไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะม้วนเข้าม้วนออก อยากให้ลอนดูแบบเซ็กซี่ หรือดูแบบแบ๊วๆใสๆนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ แกนม้วนผม volume นี้นะคะ มีให้สาวๆเลือกถึง 3 ไซส์ด้วยกันเลยค่ะ ก็ลองถามดูนะคะว่าผมยาวประมาณไหน ส่วนถ้าได้ไปแล้วนะคะ กล่องต้องเป็นแบบนี้นะคะ ระวังสินค้าลอกเลียนแบบและของปลอมด้วยนะ สามารถดูสินค้าเพิ่มเติมหรือรีวิวเพิ่มเติมได้ที่ Instagram issa_salon นะคะ